ยังอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ จัดประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด ครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด มุ่งสร้างการรับรู้ข่าวสารสู่การพัฒนาจังหวัดทุกมิติครับ นายพัชรเศรษฐ์บุญสิริสาริสารองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด ครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยมอบหมายให้นางสาวนันทนีติบใจประชาสัมพันธ์จังหวัดอุตรดิตถ์ ดำเนินการเป็นประธานในที่ประชุม พร้อมด้วยคณะอนุกรรมการระดับจังหวัด และเจ้าหน้าที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุตรดิตถ์ ณ ห้องประชุมสว่างคบุรี ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์
มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มอบหมายให้กรมประชาสัมพันธ์เป็นเจ้าภาพขับเคลื่อนแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ การใช้สื่อและสื่อสารมวลชนในการปลูกฝังค่านิยมและวัฒนธรรมของคนในสังคม ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ โดยคณะอนุกรรมการภายใต้คณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินงานและพัฒนางานด้านการประชาสัมพันธ์และสื่อมวลชน ตามแผนปฏิบัติการด้านการประชาสัมพันธ์แห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จังหวัดอุตรดิตถ์จึงได้จัดทำผลการดำเนินการ ตามแผนการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด ในประเด็นการสื่อสารสำคัญในด้านในในประเทศภายใต้ ห้า มิติการสื่อสารได้แก่ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม คุณภาพชีวิต ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านความมั่นคง ด้านการบริหารงานภาครัฐ ด้านซอฟต์พาวเวอร์ และก็ด้านต่างประเทศ สี่ ประเด็นด้วยกันค่ะ การสื่อสารโดยมีหน่วยงานในจังหวัดขับเคลื่อน โครงการแล้วก็กิจกรรมในกิจกรรมหลัก ซึ่งมุ่งสู่การสร้างการรับรู้นโยบายรัฐบาลเพื่อสร้างการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ประธานนะคะก็ได้เน้นย้ำให้ในที่ประชุมได้เห็นถึงความสำคัญของการประชุมในครั้งนี้ ตลอดจนการสื่อสารอย่างที่อย่างถูกต้อง ในภาวะวิกฤตพร้อมแนะนะคะ ให้รับข่าวสารจากแหล่งข่าวสารที่น่าเชื่อถือได้ในพื้นที่ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมในภาพรวม อาทิการสื่อสารในช่วงน้ำป่าไหลหลาก เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่อำเภอฟากท่า อำเภอบ้านโคก อำเภอน้ำปาด ตลอดจนการสื่อสารนโยบายจังหวัดสู่การรับรู้ของประชาชนในพื้นที่ด้วย